เนาะกล้องพร้อมไหมเนาะไปนะไป
อ่ะ ไปเลยไม่ได้หรอร้อนอ่ะเออ
อ่ะพี่ๆวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะของโคบ
ครับผม
รัชดารามาน้อย
COBE ครับผมรัชดาแล้วก็พระราม9นะครับผมเป็นโครงการใหม่ของทาง
อืม
SC Asset นะครับก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆนะครับผมคอนเซปต์ก็คือ
อืม
Community of Possibility นะครับผมก็จะเป็นแบบที่ที่ทุกๆ
ค่ะ
คนไม่ว่าจะแตกต่างหรือเหมือนกันมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน
อืม
เราจะสร้าง community ที่ดีไปด้วยกัน
เออเหมือนน้องพี่เป็นคนรุ่นใหม่เออ
อืมอย่างในตัวโฆษณาเองก็มีเราเป็นแบบใน
ครับ
นี
หลายๆรูปแบ่ บ
หลาย ๆ รูปแบบก็จะมีแบบวินหนึ่ง
ยังไง
อ่ะไม่มีด้วย
รักโลกหนึ่ง
ยังไง
อ่าอะไรอีก
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนิ่งๆหนึ่งอ่าน
ไอ้อะไร
หนึ่งอ่า
หนังสือหนึ่ง
อีก เออเอามาอีก
เออ
ก็แบบทุกๆเนี่ยทุกๆ character เนี่ยอยู่ที่โคบได้
รวมๆแล้วมากกว่าหนึ่ง อ่า
เออแล้วทุก character คือพีพีไหมฮะ
อะไรนะครับ
ทุกๆ character ที่ผ่านมา
เป็นตัวเรา
ไม่จริงนะพี่ขอปฏิเสธ
ก็พี่ก่อน
เอ้ย
อ๋อ
ยังไม่เข้าข่าวเลย
ยังไม่เข้าข่าวเลย
ยังไม่เข้าข่าว
เออ
ก็พี่ว่าคนเรานะครับผมมีความเป็น
เออ
individual หมายความว่ามีหลาย ๆ character ในหนึ่งในตัวเองอยู่แล้วครับผมเพราะ
อืม เออ ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันแล้วแต่ด้วยว่าไลฟ์สไตล์เราชีวิตประจำวันเราเราไปเจออะไรมาบ้างเรารู้สึกอะไรบ้างเงี้ย
อืม
อืม
พี่ว่าทุกๆคนก็มีมุมมองแล้วก็มี perspective ในตัวเองเนี่ยหลาย ๆ มุมมองอยู่แล้วครับผม
อืมอย่างพี่พีเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
ส่วนตัวมีการ
ครับ
แบบทางลูกค้าบอกว่าเลือกเรา
จะเก่าอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยเหรอยังสิเพิ่งมา
เฮ้ยใหม่ตานี้คือ new gen อะไรฉันเหรอ
ครับผม
เออ
ครับผม
อะไรวะ
เอ้ย
เรามีวิธีการเลือกคอนโดยังไงสมมติว่าเออเราต้องซื้อสักหนึ่งอะไร
เออ สไตล์
พี่ว่าต้องเลือกให้ matching กับไลฟ์สไตล์เราด้วยแหละครับผมแล้วก็เลือกทำเลด้วยเรื่องของทำเลว่าจริง
อืม
ๆ แล้วอ่ะถ้าสมมุติแบบเราทำงานอยู่แถวนี้ หรือว่าเราเลือกที่ที่มันติดรถไฟฟ้า หรือที่ที่มันมีความสะดวกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าสมมติไลฟ์สไตล์ชอบไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแถวเนี้ยก็ไปได้
อืม
รถไฟฟ้า MRT อะไรต่างๆ ก็คือมีหมดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะแบบไหนที่
อืม สะดวก
COBE เนี่ยมีครบแน่นอนครับผมเพราะว่า
เออ
มีแม้มีกระทั่งแบบแม้ห้องเวิร์กช็อป co-working space สระว่ายน้ำคือจริง
อืม
ๆ มีครบหมดทุกที่เลย
ค่ะ ซึ่งพี่พีก็คือเหมาหนึ่งฟลอร์เลยสำหรับโคบ
ก็ทาง COBE เขาก็ยกให้เพียงละหนึ่งตึก
อ่าถามลูกค้ายัง
เฮ้ย ขออยู่ห้องหนึ่ง
ถามลูกค้ายัง
ปล่อยเช่าละ
ไปเช่าเลยหนึ่งเออ
เออ ฝากเชิญชวนนิดนึงสำหรับคนหลายๆเจนแล้วก็ความหลากหลายต่างๆในการใช้ชีวิตในยุคนี้ค่ะ
จ้ะ
ครับผมก็ยังไงฝากโครงการCOBE ด้วยนะครับผมรัชดาพระราม9นะครับเป็นโครงการใหม่ของทาง SC Asset นะครับผมอยากให้ทุกคนลองมาดูกันจริงๆ
อืม
เรามาสัมผัสกันจริงๆ ว่าจริงๆแล้วโครงการนี้มัน matching กับทุกไลฟ์สไตล์แล้วก็ทุกๆ
อืม
gen จริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆที่นี่ครับ
อืม
COBE ครับผม
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเข้าข่าวละ
ครับ เข้าข่าวเลย
เขาข่าวแล้ว
อ่ะ
เออเข้าข่าวละ
กับที่ก่อนหน้านี้เฮ้ยเฮ้ยแก
แกล้งลมดีกว่า
เอ้ยอะไรเอ
โล พี่เบียร์ท่ำ
ย งงละ
เออพี่เบียร์ทำอ่ะพี่ก่อนหน้านี้ที่ส่งคุณแม่บีไปเป็นตัวแทนเนาะ
เอาอัปเดตอัปเดตคดีความ ตัวแทนในการเป็นนักสู้เรื่องกฎหมาย
ตอนนี้เออมันเป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็จริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการครับผมก็จะมีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม
อืม
เพื่อเข้ามาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันครับ
อืม
อืม
เรื่องไทม์ไลน์หรือว่าเรื่องข้อมูล detail อะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวรออัปเดตจากทางโซเชียลมีเดียของทางค่ายก็ได้ครับผมเพราะว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวเราต้องมีการนัดคุยกันก่อนครับ
อืม
คือคู่กรณีได้มีโอกาสเจอบ้างไหมฮะพี่หรือเขาติดต่อเรามายังไงบ้าง
คือจริงๆ ได้มีโอกาสติดต่อคุยกันกับ
อืม
ทางตัวแทนของพีก็คือผู้จัดการพีด้วยแล้วก็ทางทนายความของพีด้วยครับผมก็ได้มีการคุยลง
อืม อืม อืม
detail กันแล้วก็นัดวันกันครับ แล้วก็
อืม
สำหรับพีเองพียังไม่เคยเจอเขาในแบบว่าตัวต่อตัวเลยอะไรเงี้ครับผมก็พี่ว่าขั้นตอนนี้ให้เป็นทางตัวแทนของพีไปพูดคุยดีกว่าครับ
อื อืม
จริงถ้าถามตอนเนี้ยใจเราสะดวกใจอยากจะเจอเขาไหม
อืม
จริงๆพี่ว่าพีอย่างที่พี่เคยบอกเลยครับพี่ไม่เคยโกรธเขาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เสียใจมากกว่า
อืม
อืม
สะดวกใจเจอไหมที่จริงพี่ว่าเราก็เจอกันได้ครับผมแล้วก็พูดคุยกันได้พี่ว่าจริง ๆ แล้วก็อยากจะเข้าใจเหมือนกันสำหรับมุมมองของเขาเหมือนกันว่าเออทำไมแบบ
ทำแบบนี้
ถึงตัดสินใจทำแบบนี้หรือว่าอยากทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่ายังไงเรามาพูดคุยกันพี่พร้อมเสมอครับ
อืม อืมจริงๆมันจะไปในขั้นตอนของการยอมความเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าไม่ยอมความคะน้องพี
อืม
ก็เนี่ยแหละครับผมก็เราจะเป็นขั้นตอนของประมาณไก่เกลี่ยกันพูดคุยกันมากกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงถ้ายอมไม่ยอมหรือว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็เดี๋ยวทางค่ายจะอัปเดตอีกที
อืม
อืม
เอ่อ
พี่จริงๆสิ่งที่แบบเราทนไม่ได้เลยกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลคือเรื่องอะไรการแบบลามปามไปถึงพ่อแม่หรืออะไรเงี้ย
จริงๆก็หลาย ๆ มุมมองครับ คือสำหรับตัวพีเองพีโอเคพีรับได้ใน part ที่ว่าจะว่าพีจะคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะพีรู้อยู่แล้วว่ามันมี
อืม
positive มันก็มี negative เนาะหมายความว่ามันมี
อืม
2 ด้านเสมออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันลามไปถึงคนรอบตัวเรามากกว่า คนที่เรารักเพื่อนๆหรือว่าทีมงานของเราที่เขาตั้งใจทำงาน
อืม อืม อืม
อืม
จริงๆเขาพีอยู่ข้างหน้า ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่เหนื่อยพี่นู่นพี่นี่คนที่อยู่ข้างหลังก็เหนื่อยไม่แพ้กันนะครับหมายความว่าเขาต้องเป็นคนวางคอนเซปต์เขาต้องเป็นคนวางตารางงานวางคิวงานเขาก็ไปกับพีทุกๆงาน
อืม อืม อืม
อืม
คนตรงเนี้ยพีก็ไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเหมือนกันครับผม
อื
อืมอืม
มฉะนั้นก็เลย
อย่างพี่เรียกค่าเสียหายไปเท่าไหร่อะคะสำหรับ
ประมาณ4,000 กว่าล้านไม่ใช่
เฮ้ย ว้าว
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่เรื่องค่าเสียหายยังไม่ได้คิดเลยครับผม
ก็ไปตกลงในชั้นศาล
ใช่ก็เดี๋ยวไปตกลงกันครับเพราะว่าเรื่องเงินมันไม่ใช่ประเด็นหลัก
อืม
อืมอืม
ที่พี่อยากจะได้เอามาอะไรจากเขาอยู่แล้วครับผมเหมือนที่พี่เคยบอกว่าถึงพี่จะได้มาพี่ก็จะนำเงินตรงนี้ไปบริจาคไปช่วย
อืม
อืม
เหลือสังคมดีกว่าครับผม
อืม จริงสิ่งที่พี่อยากจะได้กับเขาเลยคืออะไรคำขอโทษหรือ
พี่ว่าการเปลี่ยนแปลงมากกว่าครับผมพี่
อืม
อืม
ว่าคำขอโทษขอโทษไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการปรับพฤติกรรมของตัวเองสิ่ง
อืม
อืม
นี้ไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรขึ้นเลยพี่ว่ามันคือตรงนี้มากกว่าพี่รู้สึกว่าเขาทำร้ายพี่ได้เขามีสิทธิ์ที่จะทำร้ายคนอื่นเหมือนกัน
อืม
อืม
พี่ห่วงตรงนี้มากกว่าผมอยากให้เขาเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนอื่นๆรอบตัวเขาเปลี่ยน
อืม
อืม
ทัศนคติที่มีต่อพีด้วยต่อทีมงานของพีด้วยอย่างเงี้ย
อืม
อืมถือเป็นเหมือนกันเชิดไก่ให้ลิงดูไหม
ครับผม ไม่ได้เชื่ออะไรเลย
เออ ซอฟต์ๆเองเนาะ
เบาๆใสๆ
เออ
เออ
ครับผม
นัดครั้งหน้าเมื่อไหร่คะ
ยังทำลายยังไม่แน่ใจเลยประมาณอีก2เดือนครับผม
มียัง
อืม
อืมแต่ระหว่างนั้นก็คือต้องรอไกล่เกลี่ยกันก่อนที่
อืม
ใช่ครับผม
จะไปเจออืม
อืมก่อนหน้านี้อืม
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องล่าสุดมีการโพสต์ขึ้นมาว่า
คนไปแอบอ้าง
มีคนเอาเราไปขายงาน
ครับผม
บอกว่าเป็นสิทธิ์ขาดขายงานให้เราเป็นสิทธิ์ขาด
เอออันนี้ยังไงคะ
ก็จะมี แฟนๆเนี่ยแหละครับผมที่เขาเป็นห่วงแล้วก็มีพี่ๆบางคนด้วยที่เป็นทีมเราอะไรเงี้ยก็จะพยายามส่องโซเชียลอยู่ตลอดก็ไม่เจอมาว่ามีบางบริษัทแอบอ้างว่าเหมือนเป็นมีสิทธิ์ผูกขาดในตัวศิลปินพีพีด้วยในตัวศิลปินบิลกินด้วยในการรับงานอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม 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 อืม
อยากจะบอกว่าข้อมูลตรงเนี้ยไม่เป็นความจริงเพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยแปลว่าอิสระ
อืม อ่า
เออแล้วพีพีแปลว่า
พีพีแปลว่าอิสระ
ไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
พอเราเกิน
ไม่ยอมแน่นอน
เออ
เออ
เกือบจะจริงจังเดี๋ยวก็อะไร
จะ
จะ
ก็ไม่รู้
ไม่ได้อะไรสักอย่างวันนี้
จริงจังจะเล่นจะอะไรจะอะไร
เออสวิงหมดละเออ
จะไม่ได้อะไรสักอย่าง
ครับก็
<chuckles> งงไปหมดแล้วตอนนี้ตามอารมณ์ไม่ถูก
งงอ่ะ
พอพี่พีบอกว่าอิสระ
เออ
ก็ไม่เป็นความจริงนะครับผมไม
อยู่แล้ว
เออ่
ได้มีสิทธิ์ผูกขาดอะไรทางตัว
อืม
เออ
พี่เองทางทีมงานเองก็จะเป็นคนรับงานโดยตรงนะครับผมผ่าน
อืม
อืมอืม
อีเมลใน bio IG ได้เลย
เออจริงๆของพีพีคือโดนเยอะมากเลยเนาะตั้งแต่แบบอิสระมาหลาย
เออ
หลากหลายรูปแบบมากครับผม
อย่าง
เออ
ถือเป็นวิบากไหมสำหรับเรา
พี่ว่า ไม่ได้มองว่ามันเป็นวิบากหรือว่าเป็นอะไรนะครับ <laughs> แบบเป็นปัญหามากกว่าที่เราต้องแก้สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่มันเข้ามาเมื่อเราแก้ไขมาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้กับมันด้วยแล้วก็นำสิ่งตรงนี้มาปรับใช้ด้วยกับการทำงานหน้าๆของพี่ด้วยครับ
เออ อืม เออมี culture shock บ้างไหมฮะพอเจอแบบเนี้ยเยอะๆเข้าๆมา
อืม
ก็งงๆอยู่ช่วงนึงว่าแบบเอ้ยเหมือนบางวันอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแบบ
แบบ เออ อืม
ไปทำงานปกติเราก็พูดคุยปกติปัญหามีเข้ามาทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่
เออ อืม
challenge แหละมันคือความท้าทายมากกว่าครับผมที่เราแบบ
อืม
เราต้องผ่านมันไปให้ได้ราย
เออ
อ่ะ
วัน
อ่า
เอออ่ะจริงๆพูดถึงบริษัทที่เขาเอาเราไปแอบอ้าง
ค่ะ
เราได้เห็นชื่อบริษัทไหมเรารู้ไหมว่าเออตัวตนเขาคือใครอะไร
อ๋อ
อืม
detail อะไรต่างๆเหล่านี้ยังไม่แน่ใจเลยครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีเป็นแฟนๆที่ส่งมาด้วยหรือเป็นคนที่แอบอ้างผ่านข้อความตัวอักษรอย่างนี้มาด้วยครับผมมันก็เลยไม่ได้มีเป็นแบบว่าเป็น
อืม อืม อืม
บริษัทเป๊ะๆว่าบริษัทนี้พูดว่าอย่างนี้อย่าง
ค่ะ
อืม
นี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้ายัง
บางที
ฝากถึง
ไม่หยุด
เป็นข่าวลือด้วยเฉย
ถ้ายังไม่หยุดยังไงเจอกันที่ศาลอีกแถบนี้ไหมคะ
อ๋อ ยังไง
ครับผมก็เดี๋ยวทางบริษัทก็จะ take action
อ่า
ทางกฎหมายครับ
เออ ส่งตัวแทน
ส่งตัวแทนอีกรอบ
เออส่งตัวแทน อีกรอบ
คุณ บีนิชาสุนดำ
อืมอัยการของเรา
เออ
เอออ่ะจริงๆพี่อยากฝากบอกอะไรถึงลูกค้าหรือคนที่เขาเข้าใจผิดหรือสารอะไรที่มันออกมาแบบบิดเบือนตลอดเกี่ยวกับตัวเราไหมฮะ
ก็พี่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนมาติดตามทางช่องทางของ Official ของทาง PP Krit Entertainment มากกว่าครับผม
อืม
Billkin Entertainment ด้วยครับ
อืม
ก็ข้อความตรงนี้จะเป็นข้อความที่เป็น Official จริงๆจะไม่มีการเติมหรือว่าอะไรต่างๆเลยครับผมแล้วก็ข่าวลืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยว่าเราจะไปรับงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกไม่มั่นใจก็สามารถโทรมาได้ครับผมโทรมา
อืม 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 อืม
ผู้จัดการพี่ก็ได้นะครับติดต่อมาทางอีเมลก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไปให้
ขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้
ตรงนี้
เออ
ที่ลิงก์นี้
1900 1900
เออ
000ขอบคุณคร
เออก็ยังัเป็นห่วงเป็นใยเนาะนอกจากตัวบริษัทเราเองแล้วห่วงใยของคุณบิลกินเขาด้วย
บ เออ จบ
ก็มันโดนกันทั้งคู่แหละครับผมแบบบิวกินก็โดนด้วยว่าแบบเหมือนมันรับว่าบางทีมันเป็นงานคู่ไงครับก็แบบว่าเอ้ยเป็นตัวแทนของทั้งคู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่า
มักจะโดนอะไรไปด้วยกันผูกกรรมมาแล้ว
อืม อืม
ก็เราอยู่ใกล้กันมั้ง
เอ
เออ
มันก็เลยแบบโดนอะไรใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้
อ เอ
เออ
ย
อ
ยามสุขก็อยู่ยามทุกข์ก็เคียงข้าง
เออ
สุขก็อยู่ทุกข์ก็ถ้าทุกข์มากก็เดี๋ยวออกมานิดหน่อย
อ่ะ
เออ
<laughs> ทิ้งเขาเลยเหรอ
แล้วค่อยกลับเข้าไป
แต่คอยให้กำลังใจ
ทิ้งเขาเลยเหรอ
บางทีเขาอาจจะแบบต้องการอยู่คนเดียว
เขา
อ๋อ
แต่เราอยู่ข้างๆเสมอ
เออแต่ทุกข์และสุขสัญญาว่าจะอยู่ด้วย
อ่า
อยู่ด้วยกันครับ
กัน โอ้ยหวานสุดๆโอเค
เออ หวานเจี๊ยบค่ะ
โอเคหวานเจี๊ยบค่ะ
แล้วสำหรับ
หวาน
งาน
อ่ะ
เจี๊ยบมาหรือเปล่า
โอเคค่ะ
ไม่มาไม่มา
อ๋อหวานเจี๊ยบไม่มา
โอเคสำหรับงาน Music Fest ที่จีนนะคะอันนี้เรามีการเตรียมตัวเป็นพิเศษอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับผมก็ที่จริงอยู่ในช่วงการซ้อมแล้วก็ทำโชว์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับก็
อืม
อีก 2 วันนี้ก็จะบินแล้วครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นโชว์ใหม่
อืม
ๆ ที่ตั้งใจทำให้มัน matching กับเทศกาลตรงนั้นด้วยครับ
อืม
อันนี้เป็นตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าเวทีใหญ่
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นทุกครั้งแหละครับที่ได้ไปขึ้นเวทีไม่ว่าจะแบบเวทีเล็กเวทีใหญ่อะไรเงี้ยเวทีใหญ่จะตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าคนเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็พยายามจะเตรียมพร้อมเตรียมตัวทุกอย่างให้เต็มที่ครับ
เออเออ เออภาษาล่ะพี่พี
ส่วนตัวเราก็ร้องได้อยู่แล้วเนอะเพลงที่เป็นแบบ
อะไรนะ
ภาษาที่เราจะไปที่นู่นเพราะว่า
แปลภาษา
ก่อนอันนี้คือซีรีส์เรามันก็มีเวอร์ชันภาษาที่เป็นเพลงอะไรต่างๆเนอะที่นู่นเขาก็ฟังกันอะไรอย่างเงี้ยเออจะมีการไปติดต่อสื่อสารอะไรยังไงบ้างไหมคะกับแฟน
ครับ ครับ ก็จะพยายามเรียนไปครับผมก็พูดพอได้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า
อีก2 วัน
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรียน
เออ
อีกสอง
เรามีการเรียนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนิด
อ่
เออเบื้องต้นเบื้อง
นึง
า
เบื้องต้นเบื้องต้นครับผมก็อาจจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางนะครับเป็นในการสื่อสารด้วย
ต้น เออ
แล้วก็
อืม
ถ้ามีคำภาษาจีนอะไรที่เราพูดได้เราก็จะพยายามพูดครับ
อืม เออ
แล้วก็อย่างเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูเป็นเซอร์ไพรส์ละกันครับ
อ๋อแต่มีเวอร์ชันภาษาจีน
I don't know
โอ้
โอ้ยปวดหัวแล้วปวดหัวน้องปวดหัวแล้ว
ย งงเลยปวดหัวอีกแล้ว
น้องปวดหัวแล้ว
โอ
ปวดหัว้แล้วปวดท้องดีกว่า
อ๋อปวดท้องแล้วน้องปวดท้องแล้ว
เอาปวดท้องต่อแล้วโอ้ยเดี๋ยววูบเดี๋ยววูบเอออ่ะทักทายหน่อยมาจะมีอะไรสักนิดหนึ่งไหมให้แฟนๆชาวจีน
เออโอเคมา เออ
ก็เดี๋ยวรอเจอกันละกันครับผม
เป็นน้ำจิ้ม
เออ
อยากเจอทุกคนอยู่แล้วก็จริงๆไม่ว่าจะเป็นงานไหน
อืม
อืม
งานไหนๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยตัวเราเองเราอยากจะไปเจอแฟนๆทุกๆที่อยู่แล้วครับผมถือว่าเป็น
อืม
เขารอเรามา 2 ปี 3ปี บางคนรอเรามาตั้งแต่ซีรีส์อะไรเงี้ยเราได้มีโอกาสไปเรารู้สึกว่าเออเราดีใจมากๆที่จะได้ไปขอบคุณทุกๆคนตรงหน้าตรงนั้นจริงๆครับ
เออ เออเออ อืม
เราสามารถบอกเขาได้ไหมว่าเดี๋ยวเจอกันนะเป็นภาษาจีนอย่างเงี้ย
เออเป็นภาษาจีน
หนึ่ง
อ่า
I don't know ไหม I don't know เลยเหรอ
ยากจัง I don't know ปวดท้อง
ปวดท้องแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่โน่น
ตายละ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับผม
อ่าโรงพยาบาลต้องเข้าละอย่างเงี้ย
เออโอเค ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตจามพี่